ไว้ในตู้เย็น ช่องรอที่ จะเอามาทำนะคะ ไม่ใช่ช่องผักนะคะ เอาออกจาก เนี่ยหมักไว้2 คืน แล้วก็มาใส่ถุงค่ะ จะกินก็เอามาย่าง หรือจะอบหม้ออบ ไร้น้ำมันก็ได้ค่ะ แต่ย่างมันจะหอมกว่าย่างถ่านนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยทำ1 กิโลก็ได้ประมาณ5 ถุง นะคะ ก็ได้ประมาณ5 ถุง เดี๋ยวเก็บไว้ เดี๋ยวเย็นนี้จะไปย่างที่บ้าน ลูกค่ะ ซอสราดหน้านะคะ หมูแดงค่ะ ก็ใส่ ซอสหอยนางรม1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำ1 ช้อนชาค่ะ ซอสฝาเขียว2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็น้ำซุปนะคะ มีน้ำซุปหมูแดงก็ ที่เหลือนะคะ ก็เอาใส่ไปนะคะ เนี่ยค่ะคนให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเอาตั้งไฟค่ะซอสนะคะตั้งไฟใส่ น้ำแป้งเปียกหน่อยให้เขาหนืดๆนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวใส่ถั่วบดค่ะ ป้าน้องเอา อัลมอนด์บดใส่ค่ะ จะใช้ถั่วลิสงบดก็ได้นะคะ ป้าน้องตอนนี้ต้องพยายามเพิ่มไขมันดีค่ะ หน้านะคะ ก็ชิมรสเอานะคะ อย่าให้เค็มจัดนะคะ เม็ดเจีย แฟก แล้วงาดำป่นแล้วก็ถั่ว5 สี เพิ่มไขมันดีลงในน้ำจิ้มหน่อยค่ะ เห็นไหมคะน้ำเขาจะหนืดๆนิดๆนะคะ น้ำส้มกินกับข้าวหมูแดงนะคะ ถ้าใช้พริกเขียวพริกเหลืองพริกแดงป้าน้องมีแต่พริกแดงป้าน้องเอา พริกขี้หนูใส่ไปหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำส้มแอปเปิ้ลคลุกไว้นะคะ ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยหน่อยค่ะ เขาจะได้หอมนะคะ ใส่น้ำส้มแอปเปิ้ลคลุกไว้ ไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำส้มแอปเปิ้ลเขาจะหอมค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ ซีอิ๊วขาว คลุกทิ้งไว้ค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เข้าไปหน่อยนะคะ ให้มันหอมแล้วก็แวววับ คลุกทิ้งไว้ค่ะ ไว้กินกับ หมูแดงค่ะ ไม่มีพริกเขียวนึกได้ว่าที่ต้นมีป้าน้องก็เลยไปเก็บมา2 เม็ดค่ะ มาหั่นใส่ทำน้ำจิ้มนะคะกินข้าวหมูแดง
นี่ป้าน้องจะ
นะคะป้าน้องก็ ใช้ผักเคน ผักกวางตุ้งสด สวิตชาร์ด จะมีต้นหอมผักชีโรยก็ได้นะคะ แล้วก็ป้าน้องก็จะเอา ตักน้ำจิ้มเนี่ยนะคะราดหมูแดง นะคะ แล้วก็เอาพริกเนี่ย เห็นไหมคะ ข้าวหมูแดงป้าน้องน่ากินไหมคะ เนี่ยค่ะก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ป้าน้อง อบ เตาหม้อไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวไปลูกสาวบ้านลูกสาวจะย่างเตาถ่านค่ะ เนี่ยค่ะป้าน้องก็ทำน้ำราด กับ ไอ้ พริก กินกับข้าวหมูแดงไว้น่ากินไหมคะมากินด้วยกันนะคะ อะไรไม่เหลือความสามารถของมนุษย์อะค่ะ